สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ แนะนำจอ Android Alpha Coustic นะครับ แบบเล่นแผ่นได้นะครับ ตัวนี้จะสามารถเล่นได้ทั้ง ดี วี ดี USB Bluetooth เลยนะครับ สิ่งที่จะได้ในกล่องนะครับ หนึ่งนะครับ จะเป็นรีโมท สอง ปลั๊กไฟนะครับ สาม เสา Wi-Fi นะครับ สี่ สายเสียบ USB นะครับ แล้วก็พวกกล้องถอยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปลักษณ์ของจอ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะครับ จะไม่มี ดี เอส พี นะครับ เป็น RAM สอง ROM สิบหก เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ด้านหลังของเครื่อง เขาไม่ได้ติดสติกเกอร์มาบอกไว้นะครับว่า RAM สอง ROM สิบหก เวอร์ชัน สิบ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเครื่องกัน ตัวนี้จะเป็นกล่องนะครับ กล่องด้านข้างไม่ต้องตกใจนะครับ กล่องตัวนี้มันจะใช้ด้วยกันหมดเลยนะครับ ทั้งเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง เก้า สิบ นะครับ เราต้องเข้าไปดูในเครื่องนะครับ มันจะขึ้นมา แปดจุดหนึ่ง ก็ไม่ต้องตกใจ เขาใช้กล่องร่วมกัน โอเค ตัวนี้จะเป็นเมนูหลักของวิทยุรุ่นนี้นะครับ Alpha Coustic RAM สอง ROM สิบหก เวอร์ชัน สิบ วิธีการเช็คเวอร์ชันนะครับ หนึ่ง เข้าฟันเฟือง สอง ติ๊กที่ระบบ สาม นะครับ เกี่ยวกับแท็บเล็ตนะครับ จะบอก Quad Core นะครับ ซี พี ยู เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ หน่วยความจำ สิบหก กิก วิธีเชื่อม Wi-Fi กดเปิด หลังที่หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ดูมุมนี้ครับ จะขึ้น Wi-Fi สีขาวนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวนี้เมนู Navigator นะครับ เราก็จะเลือกได้เลยนะครับ เป็น Google Map วิทยุ เพลง สัมผัสลื่นไหลมากเลยนะครับ จอรุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็นวิธีการเข้า Equalizer นะครับ วิทยุรุ่นนี้จะเป็น อี คิว สิบ แบนด์นะครับผม ผู้ใช้คลาสสิก ล็อก ป๊อป แจ๊ส ไฟฟ้า ปรับ เวทีเสียงได้นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง บูทเบสได้ พักหน้าจอได้นะครับ วิดีโอนะครับ บลูทูธ ชื่อบลูทูธนะครับ คาคิสองเก้าเจ็ดหกนะครับ ตัวนี้เข้าเมนูนะครับ ที่แอปที่มีให้ก็จะมี Easy Connect นะครับ Here We Go เป็นแอปนำทางนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ เครื่องเล่น แล้วก็ Play Store เราอยากได้แอปอะไรเราก็สามารถเข้าไปโหลดเพิ่มเติมได้เลย ตัวนี้ผมยังไม่ได้เชื่อม Gmail นะครับ ตัวนี้เป็น YouTube ภาพสวยคมชัดสัมผัสลื่นไหลนะครับ ตัวนี้ RAM สองกิกนะครับ หน่วยความจำทั้งหมดสองกิก เหลือใช้ก็ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หลังจากที่เครื่องได้ใช้งาน ไปแล้ว